GinrinKohaku ครับ Dainichi koi farm ปลาเพศเมียนะครับ ขนาด สี่สิบสี่จุดห้า cm นะครับ เกือบจะเต็มไซส์ สี่สิบห้า ครับตัวนี้ครับ คุณภาพดีมาก สีสันดูนะครับ ความแดงในสม่ำเสมอทุกๆชิ้นเลยนะครับ body สมส่วนมากๆ ผิวพรรณดีตามสไตล์เพศเมียเพื่อนๆดูนะ ผิวดีมาก แดงสม่ำเสมอกันทุกชิ้นนะครับ ลวดลาย เป็นลักษณะมารุเต็งธรรมชาตินะครับ ตรงหัวเขานี่มีเสน่ห์มากๆนะครับ เหมือนผลไม้เหมือนแอปเปิลอย่างเงี้ยนะครับ สมบูรณ์มากครับปลาตัวนี้ครับ ตอนออกจากบ่อกักเนี่ยปลาจะซูบนิดนึง ตอนนี้เริ่มได้กินข้าวนะครับ เนื้อเริ่มมาเต็มสวยงามทีเดียว ท่านที่มองหาปลาเพศเมียอยู่นะครับ และเป็นปลาคุณภาพดีจากไดนิชินะครับ แนะนำตัวนี้เลยครับ RAYONG KOI ครับ ขอบคุณครับ